กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณแล้วก็ maintain สุขภาพของคุณให้ดีขึ้นนะคะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค กับคุณผู้ชมขานะคะวันนี้นะคะ เอ็น เค ไม่ได้เป็นแค่แบบผลิตภัณฑ์ธรรมดานะเขาใส่สารสกัดที่ทำมาจากธรรมชาติด้วยที่จะดูแลเซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นภูคาวนะคะโคซิตินนะคะก็เดี๋ยวสอบถาม call center ของเราได้นะคุณผู้ชมนะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพัน สองพันห้าร้อย บาท ซื้อสองกล่อง ห้าพัน บาทไม่ขายลดพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทหยิบขึ้นมาซื้อได้เลยค่ะนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะคะมากันที่อักษรย่อนิดนึงก่อนนะนางเอกดังตอเต่าไม่ใช่เต่านะคะรุ่นใหญ่ย่องอัพหน้านะคะกลัวผัวเด็กทิ้งนะคะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเมาว่านะคะนางเอกรุ่นใหญ่นะอักษรย่อตอเต่าย่องอัพหน้าใหม่นะกลัวแฟนเด็กทิ้งนะคะเดี๋ยวใครที่อยากสวยอยากดูดีนะคะก็เข้าคลินิกดูแลตัวเองเพราะเป็นคงไม่แปลกจะศัลยกรรมแบบไหนก็แค่สวยมั่นใจไว้ก่อนนะคะคงไม่มีว่า คงไม่มีใครว่าพศนี้แล้วศัลยกรรมเป็นเรื่องปกตินะคะเปลี่ยนซีรีส์กันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะก็นักข่าวส่งกันมาคุณผู้ชมนะคะนางเอกคนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่ามาจากวงการนางงามนะคะแล้วก็เป็นนางเอกหลายเรื่องเคยผ่านการแต่งงานแล้วแล้วก็มีลูกด้วยอักษรย่อตอเต่านะคะเขาบอกว่าหน้าเก่าเนี่ยมันก็ไปตามสังขารนะคะอายุก็เหี่ยวชราโรยลาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าแอบไปอาย่องอัพหน้าใหม่เขาบอกดึงเลยแต่ได้คุณหมอเก่งๆนะคะเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเก่งมากน้อยขนาดไหนก็ต้องมาติดตามดูแล้วเดี๋ยวเธอจะเฉลยจริงหรือเปล่าหรือว่าเธอเป็นแค่ข่าวลือนะคะก็ต้องติดตามนางเอกต่อเต่าจะเป็นใครต้องติดตามค่ะนะคะอ่ะมากันอีกหนึ่งข่าวนะคะสปิริตแรงกล้าเจสซี่ เพิ่งผ่าตัดนะส่งกำลังใจยินดีให้กับแอนโทเนียนะคุณผู้ชมนะคะน้องเจสซี่นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าละไม้คล้ายเวเนซุเอลาปีนี้มากนะคุณผู้ชมนะคะล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวงามนะเจสซี่นะคะน้องเจสซี่ไม่ใช่เจสซี่สายบุญนะคะอันนี้เจสซี่นางงามนะคะได้โพสต์ภาพ ไอ จี Story นะคะเป็นรูปภาพนอนที่เตียงโรงพยาบาลมีสายน้ำเกลือระยงระยางระบุภาพดังกล่าวว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จนะคะตอนนี้กำลังพักฟื้นนะคะคุณผู้ชมขาแม้ว่ากำลังพักฟื้นอยู่นั้นเนี่ยนะคะแต่ก็มีคนติดตามแล้วก็ส่งแรงเชียร์แรงใจเนี่ยพร้อมแสดงความยินดีกับรางวัลล่าสุดของแอนโทเนียโพซิลในฐานะตัวแทนที่ดีที่สุดนะคะของคนไทยนะคะนั่นก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe เลยนะคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่ Miss อะไรนะคะ Miss Universe นะคะสองพันยี่สิบสาม สมกับเป็นเพื่อนเวทีนางงามรวมถึงนะคะเขาบอกว่าเป็นเพื่อนจากรายการ The Face Thailand ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะคุณผู้ชมนะคะน้องเจสซี่เจสซี่เขาก็บอกว่าอีกสองปีเขาก็จะกลับมาใหม่นะคะมีกระแสข่าวลือมานะคะถามว่ากลับมาได้ไหมมาได้ มาได้เพราะว่าด้วยโครงสร้างด้วยภาษาด้วยความฉลาดแล้วมาได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเธอก็เป็นคนหนึ่งที่สวยนะคะเธอก็เป็นคนหนึ่งที่สวยแล้วก็เปรี้ยวเยี่ยวแตกมากนะคะเด็กคนนี้นะคะต้องยอมรับนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับน้องเจสซี่นะคะ Miss รอง Miss Universe Thailand นะคะนะอ่ะ เอาอีกแล้วนะคะปิงปองใช่ไหมปิงปองธงชัยตัดชุดนะคะอ่าเหมือนแอนโทเนียโพซิลใช่ไหมก็เป็น cover แล้วนะคะสำหรับน้องปิงปองนะคะก็ทำให้ไม่ทำให้ผิดหวังล่าสุดตัดชุดรอนะฮะเก็บไว้แห่ต้อนรับแอนโทเนียโพซิลเพราะเดี๋ยวเธอจะมาแล้วนะโอ้โหโอ้ย นะคะก็เดี๋ยวจะกลับมากลับมาเราต้องไปรับนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะรองนางงามจากก็รอไม่นั่นโดนปลดเดี๋ยวก็จะได้ขึ้นนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคุณผู้ชมนะต้องไปให้สุวรรณภูมิได้แตกกันอีกรอบหนึ่งคราวก่อนไปเยอะคราวนี้ต้องคูณสามคูณสี่นะคุณผู้ชมนะคะให้มันรู้ว่าไทยแลนด์เนี่ยมีพลังอำนาจมากขนาดไหนนะคะก็น้องปิงปองก็แต่งแต่งชุดสวยนะคะก็ cover อีกแล้วนะคะเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand นะคุณผู้ชมนะหรือ Miss Universe ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ้าวจะเหมือนหรือว่าจะคล้ายหรือจะไม่ละไม้ก็แล้วแต่คุณจะมองแล้วกันนะคุณผู้ชมนะคะ เวลาหมดแล้วนะคะอ่ะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพ maintain สุขภาพของคุณด้วย เอ็น เค มีภูข้าวโคซิตินนะคุณผู้ชมที่จะดูแลนะคะเซลล์ของคุณให้แข็งแรงนะคุณผู้ชมนะคะโรคภัยไข้เจ็บจะจะจะถามหาน้อยลงถ้าคุณกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะวันนี้นะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานได้เช้าแล้วก็เย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่อง สี่พันห้าร้อย บาทนะคุณผู้ชมนะคะลดเป็นห้าร้อยบาทหยิบโทรศัพท์สั่งมาซื้อได้เลยค่ะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันแห่แอนโทเนียสวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ